อ่ะทุกคนมา พี่ป้อมซังจะแชร์ วิธีการเขียน ไดอารี่ เขียนบันทึกแบบ real ๆเลยนะ แบบ real ๆเลย ในวิถีของ artist นะครับ ก็พี่ป้อมซังสรุปมาจากเล่มนี้นะครับ ซึ่งเขาเป็นครูสอน artist สอนศิลปินในทุกแขนงเลยนะครับ ก็คือ ศิลปะภาพยนตร์เพลงอะไรพวกนี้ครับ ทั้งหมดเลยการละคร แต่ว่ามันเน้นที่การทำงานที่โลกภายในของเรา เน้นการเข้าไป recovery ความเป็นศิลปิน ความเป็นนักสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว ความเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว ทุกคนเก็ตไหมว่าในจุดหนึ่งที่เรายากๆอ่ะช่วงที่ลำบากมากๆ หรือว่าช่วงที่กำลังต้องการไอเดียใหม่ๆอ่ะการเข้าไป plug in กับความเป็นเด็กมันคือสุดยอดแล้ว ตัวอย่างสูงสุดเลยก็คือพระพุทธเจ้าของเรา ช่วงที่กำลังทรมานตัวเองใช่ไหมทุกคนจำได้ไหมพระองค์ก็กลับไปนึกถึงช่วงวัยเด็กที่ทำสมาธิใต้ต้นหว้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ช่วงประมาณ8ขวบ แล้วก็จำได้ว่าตัวเองทำสมาธิแบบเรียวมากแบบเป็นฌานหนึ่งอะได้ฌานหนึ่งเลยสงบมาก แล้วก็เมื่อใจเราสงบมากมันก็จะดึงดูดคลื่นดีๆเข้ามา คลื่นที่บริสุทธิ์เข้ามา คลื่นไอเดีย ที่จะทำให้เราปิ๊ง intuition เกิดสัญชาตญาณเกิดอะไรที่จะนำทางเราไปสู่การบรรลุศักยภาพสูงสุดในตัวเราได้ หรือบรรลุความสุขที่แท้จริงในตัวเราได้ ทุกคนเห็นไหมเพราะทุกคนเป็นข้างในเรามันมี higher self อะมีตัวตนที่สูงยิ่งอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว you were there ที่มันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอะทุกคนเก็ตไหมนะดังนั้น การที่เราไปปลักกับความเป็น artist ในตัวเราที่แท้จริง เพราะที่สุดแล้วคือมีความเป็นผู้สร้างไง ทุกคนมีความเป็นผู้สร้างอยู่ในตัวอยู่แล้วความเป็นพระเจ้าไม่ว่าศาสนาไหนความเป็นพระเจ้าในทางพุทธก็คือมหาปัญญามหาปัญญาที่อยู่ในจักรวาลนี้นะครับที่มีอยู่แล้ว โอเคไหมทุกคนขอเกริ่นนิดนึงเพื่อจะได้เข้าใจพื้นฐานอันนี้ก่อนว่าทุกคนมีอยู่แล้วดังนั้น การที่เรามีโอกาสได้มาเขียนบันทึกนะครับ ก็คือการมีสติอย่างแท้จริงนะครับ อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงนะครับ ไม่ว่าตอนนั้นเราจะอารมณ์เป็นอย่างไรก็ตาม ถ้าเรากลับมานิ่งๆ แล้วก็เขียนบันทึกก็จะช่วยเรามีสมาธิด้วยแล้วก็มีสติด้วย ทุกคนเก็ตไหมเป็นเบื้องต้นเลย เป็นวิธีที่ทำก่อนทำสมาธิจริงๆก็ได้ หรือทำหลังก็ได้ทุกคนเก็ตไหมอ่ะขั้นตอนแรกเลยก็คือ นี่คือการเขียนเพื่อเยียวยาตัวเองนะทุกคนเขียนเพื่อเยียวยาตัวเองด้วย จะต้องหาพื้นที่หาสเปซห้องเราก็ได้นะครับ ทุกที่จะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทันทีถ้าเราใจเราสงบ ใจเรามีสติ โอเคไหมทุกคนอ่ะทีนี้ขั้นแรกเลยก็คือ เอากระดาษที่ ที่ดีๆเลยก็ได้นะสัก A4 สัก 2 ถึง 3 แผ่นมาแล้วใช้เวลาสัก20นาทีถ้าเด็กก็อาจจะสัก10นาทีก็ได้สัก10นาทีก็ได้ถ้าเด็กหน่อยวัยรุ่นประมาณนี้ครับสัก10นาทีแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่หน่อยก็สัก20นาทีเขียนอะไรเขียน ใช้ long hand เลยนะครับก็คือยาวเลยไม่ต้องเอา ออกมาจาก ไม่ยกมาจากกระดาษนะครับแต่ว่าเขียนลงไปเลยนะครับ เขียนลงไปเลยเขียนไปเลยนะครับเขียนไป มันมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเขียนไปตามนั้นเลยนะครับอย่าพยายามยกออกมาจากกระดาษนะเขียนไปเลยมันจะเป็นคำดีไม่ดียังไงเขียนไปก่อนทุกคนมันนี่ขั้นที่หนึ่งนะเขียนไปก่อนเขียนระบายมันจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตเขียนไปให้หมดเลยนะครับเขียนเขียนนะครับนิ่งๆแล้วก็มันมีความคิดอะไรเกิดขึ้นความคิดอะไรที่มันออกมายังไงเขียนไปให้หมดเลยเช่นคิดไม่ออกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขียนไปหมดเลยนะครับเขียนไปอะไรมันเด้งขึ้นมาจากใจจากความคิดจากสมองอะเขียนไปให้หมดเลยทุกคนเก็ตไหมเขียนไปเขียนไป ก็ประมาณ20นาทีนะ มันจะเป็นดีหรือไม่ดีก็ได้ได้หมดเลยอารมณ์แบบไหนก็ได้นะครับเราจะต้องทำงานแบบซื่อตรงกับตัวเองแบบนี้ก่อนนะทุกคนนะครับ มันเป็นการให้เกียรติตัวเองขั้นสูงสุดเลยแล้วก็เป็นความปลอดภัยกับตัวเองที่จะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะครับ จากนั้นขั้นที่2คือ พอ20นาทีเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องกลับไปอ่านแล้วนะครับทุกคนเก็ตไหมไม่ต้องกลับไปอ่านเลยนะครับ ก็อาจจะเอาไปซ่อนที่ไหนก็ได้ที่จะไม่มีใครเห็นอีกแล้วนะครับหรือขยำทิ้งอะไรก็ได้นะครับตัดตัดตัดทิ้งขยำอะไรทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องมาอ่านแล้วนะครับตัดเพราะอาจจะเป็นคำที่เราแม้แต่ตัวเราเองอาจจะยอมรับไม่ได้เลยทุกคนเก็ตไหมมันจะแบบอายมากอะไรอย่างนั้นอ่ะ ทุกคนเก็ตไหมมันจะแบบดูไม่ได้เลยอ่ะ คนเก็ตไหมนั่นแหละให้มันเป็นความปลอดภัยระดับนั้นเลย แล้วก็เอาไปทิ้งไปนะครับจากนั้น เมื่อทุกคนทำได้ขั้นนี้ปุ๊บมันจะเริ่มรู้สึกมีเชื่อไหมว่ามันจะมีสติมากขึ้นถ้าเราทำดีๆนะ มันจะโล่งมันจะสบายขึ้นดังนั้น ต่อมาใช้ไดอารี่จริงๆแล้วนะครับไดอารี่ที่แบบบันทึกได้จริงๆนะครับกลับมาเขียนอีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้สังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นการบันทึกในแง่ที่ จะเป็นคำดีๆแล้วจะเป็นคำที่เราได้บทเรียนหรือว่าได้ปิ๊งไอเดียใหม่ๆจากตรงนั้นมานะครับมันจะเป็นไอเดียดีๆขึ้นมานะครับ ถ้าใครทำอันนี้บ่อยๆเราจะเชี่ยวชาญมากเชี่ยวชาญจนขนาดว่า มันจะสามารถ reframing จากความคิดลบหรืออารมณ์ลบเป็นด้านบวกทันทีเลยอย่างรวดเร็วหรือมีวิธีการเขียน อะไรลบเป็นบวกที่มีศิลปะมากขึ้นนะครับแต่ว่าอันแรกให้ทำแบบนี้ก่อนคือให้เอากระดาษ A4 มาก่อนแล้วก็ขั้นแรกคือเขียนระบายไปตามจริงหมดเลย2คือ เอาไปทิ้งนะครับเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนก็ได้นะและอันที่3คือ reframing เป็นด้านบวกเป็นการ affirmation เป็นคำดีๆเป็นความหมายดีๆนะครับ ทุกคน get ไหม ถ้าใครทำเชี่ยวชาญไประดับหนึ่งจนสามารถที่จะ เขียนเป็นศัตรูเก่าขึ้นมาเขียนเป็นลักษณะเป็นกิมมิคเหมือนหนังอะขึ้นมาได้ มันก็สนุกด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่เป็น art มากเป็น artist มากสังเกตได้ว่าถ้าเราทำกระบวนการในนี้ได้เต็มๆเราจะเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเขียนหนังเขียนเพลงได้มาแบบ touch ใจคนมากเพราะว่ามันเอามาจากแบบจริงๆแบบ real จริงๆกับอารมณ์กับ ตัวตนเรามากๆนะครับและอันนี้พี่ป้อมสั่งยกตัวอย่างอันที่3ไปที่อันที่8ที่เป็น sense of safety นะครับ ในนี้มันจะมี12 sense ที่ให้เราทำงานกับตัวเอง recovery ความสร้างสรรค์ ตัวตนในวัยเด็กที่บริสุทธิ์จริงๆอ่ะเหมือนที่ยกตัวอย่างไปอ่ะที่พระพุทธเจ้าค้นพบทางสายกลางอ่ะจากการเริ่มต้นย้อนไปที่วัยเด็กก่อนอ่ะ ทุกคนเก็ตไหม อ่ะ นี่พี่ป้อมสั่งจะยกตัวอย่างตัวเองอันที่9นะถ้าศัตรูเก่านะครับอารมณ์ลบๆของเราหรืออะไรก็ตามมันขึ้นมาอีกนะครับ นี่พี่ป้อมสั่ง list ศัตรูเก่าไว้3อันก็คือความสมบูรณ์แบบ การขออนุญาตยกตัวอย่างตัวเองนะเพราะว่ายกตัวอย่างคนอื่นอาจจะไม่ได้นะครับ ก็คือมีความสมบูรณ์แบบปีศาจที่ชื่อความสมบูรณ์แบบปีศาจที่ชื่อเป็นปีศาจเก่านะเราอาจจะจัดการได้แล้วก็ได้พยายามยกเอาปีศาจเก่าขึ้นมานะครับอันนี้อันจะเก่าขึ้นแล้วจะทำกระบวนการนี้ได้ ศัตรูเก่าอะศัตรูเก่าที่เราจัดการได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับและอันที่3คือการช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไป ขออนุญาตยกตัวอย่างตัวเองที่พี่ป้อมสั่งเขียนนะมีการเขียนได้แล้ว อันนี้คือลักษณะที่เรา reframing ได้แล้วนะเขียนแบบได้แล้วนะครับเขียนได้แล้วเขียนแบบดีๆได้แล้วนะครับ หนึ่งความสมบูรณ์แบบ ฉันแค่ต้องการให้งานออกมาดีที่สุด ในจุดที่รู้สึกพอใจ เนี่ยความสมบูรณ์แบบในตัวเอง นี่เป็นศัตรูเก่าในตัวเองนะ ก็เขียนว่าสวัสดีความสมบูรณ์แบบ เธอว่ายน้ำกลับมาหาฉันบ่อยมาก และก็ทำให้งานฉันละเอียดดีงามจริงๆบวกกับที่ทำให้ฉันเหนื่อยมากเช่นกัน รู้ไหมว่า มีบางงานที่ฉันไม่จำเป็นต้องละเอียดขนาดนั้นแต่มันก็ ดีพอสำหรับผู้คนได้ตอนนี้ฉันไม่ได้ต้องการความมักง่าย อันนี้ชอบมากเลยที่เขียนไว้นะ แค่ต้องการความเรียบง่ายและความสุขในการทำงาน ทุกคนเก็ตไหมนี่พี่ป้อมสั่งทำงานกับตัวเองในเรื่องความสมบูรณ์แบบนะครับ2การกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่เราต้องการอะไรไปที่ความต้องการฉันแค่ต้องการให้ผู้อื่นยอมรับและรู้สึกดี นานๆเธอจะมาหาเราทีขอบคุณมากๆตอนนี้ฉันคิดว่าตัวเองไม่กลัวสิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำ และน่าแปลกที่สุด พอเราไม่กลัวในวงเล็บการกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์นะเธอก็จะไม่มาหาฉันเลย ว้าวนะครับทุกคนเก็ตไหมเวลาเราไม่กลัวอะไรบางทีมันจะไม่หามันจะเขาไม่มาหาเราเลยนะไม่โผล่มาหาเราเลยอะเก็ตไหมทุกคนและที่3คือการช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไป วงเล็บก็คือความต้องการอะไร ฉันแค่อยากเป็นคนดี โอเคไหม ก็เขียนว่า โอเค เธอทำให้ฉันรู้สึกถึงความใจดี ความมีเมตตา และรู้สึกดีกับตัวเองมากด้วยซ้ำ ขออภัยจริงๆที่ตอนนี้ฉันแค่อยากใช้ชีวิตตัวเองให้แข็งแรงก่อน ที่สุดก่อน ถึงตอนนั้น ฉันคิดว่าฉันจะ balance และ เจอกับเธอได้บ่อย หรือเป็นธรรมชาติมากขึ้น ก็คือสามารถไปช่วยคนอื่นได้อย่างแท้จริงได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทุกคน get ไหม อันนี้คือพี่ป้อมสั่งเขียน ทำงานกับตัวเอง ทุกคน get ไหม เมื่อเรา มีวิธีที่จะเยียวยาตัวเอง โดยวิธีการเขียนแบบนี้ มันจะทำให้เราฟื้นได้เรื่อยๆ ฟื้นได้เร็วขึ้นนะครับ ในพื้นฐานที่เราอยู่ในกระแสของ artist คือทำสิ่งที่เราชอบนะทุกคนทำสิ่งที่เรารักอย่างแท้จริง แล้วก็สิ่งที่เรารักนั้นก็สามารถที่จะสร้าง รายได้ช่วยคนอื่นไปในตัวด้วยช่วยโลก Impact ให้กับโลกไปในตัวด้วยนะครับคน get ไหมแล้วยิ่งเรา Impact มาก Impact เกิน 50% อ่ะ balance กับสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสนุก สิ่งที่เราตื่นเต้นอ่ะ สิ่งที่เราแบบ happy มากๆอ่ะ มันจะ work มากๆเลย และเครื่องมือพวกนี้จะเป็นเครื่องมือรายย่อยในการที่เราค่อยๆเข้าไปจัดการเข้าไปเยียวยาตัวเอง ทุกคน get ไหม ใครต้องการ ขั้นตอนที่ละเอียดมากขึ้นก็ มาเรียน Artist กับพี่ป้อมสั่งได้นะครับ เปิด Coaching Private ในเรื่องนี้โดยเฉพาะ โอเค get ไหม โดยความที่พี่ป้อมสั่งทำงานกับตัวเองอยู่แล้วนะครับ โดยความที่เป็น ทำงานกับเรื่อง Artist กับเด็กกับอะไรอยู่แล้ว ทุกคน get ไหม ดังนั้นใครต้องการอะไรที่ private ที่ลึกซึ้งที่ละเอียดมากขึ้นก็ลงทะเบียนหรือติดต่อเข้ามาเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็เข้าไปถึงความเป็นผู้สร้าง สุขในตัวเอง สร้างสรรค์ในตัวเอง อย่างแท้จริงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ